แซ่บสะเดิดมาอีกแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม พบพ้อกับช่างกวางแซ่บสะเดิดครับผมพี่น้อง กับเมนูแซ่บๆอีกแล้วครับผม มื้อนี้พี่น้อง ได้เป็นแกงหอยขมใส่ใบชะพลูครับผมพี่น้อง แล้วก็มีไข่ต้มยางมะตูมครับผม เป็นไข่ต้มยางมะตูมแซ่บๆอีกแล้วครับผม เป็นเมนูแซ่บๆอีกแล้วพี่น้องครับผม บ่ต้องเว้าหยังหลายครับผมพี่น้อง เสียเวลานะครับผม มาพี่น้องมาลุยนำกันครับผม มาเด้อพี่น้องที่กำลังรับชมอยู่นะครับผม อยู่จังหวัดใดก็คอมเมนต์เข้ามาหากันนะครับผม มาพี่น้องมากินข้าวแซ่บๆครับผม มื้อนี้ได้ไปเป็นแกงหอยขมครับผมพี่น้อง ใส่ใบชะพลูแซ่บๆนะครับผม นี่มาเลยพี่น้องนะครับ คำแรกแหกหมานคือเก่าครับผมพี่น้อง กับช่างกวางแซ่บสะเดิดครับ ถ้าเป็นอีสานเฮาเขาจะเอิ้นบักหอยจูบนะพี่น้องเนาะ แต่ถ้าคนไทยเขาจะเอิ้นเป็น <coughs> หอยขมเนาะพี่น้องเนาะ ยั่วเลยพี่น้อง มื้อนี้ยั่ว โอ้ย พุ้นนะครับผม ใส่ชะอมพร้อม ใส่ใบชะพลูพร้อมพี่น้อง คำใหญ่ๆนำกันครับผม กับไข่ต้มยางมะตูมเยิ้มๆครับผมพี่น้อง แกงกะทิใส่ใบชะพลูนะครับผมพี่น้อง คันบ้านเฮาก็เป็นใบผักนางเลิศนะพี่น้องเนาะ คันสิเอิ้นผักอีเลิศมันก็สิดูบ่เพราะเนาะ เพราะเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้องที่กำลังรับชมอยู่นำกันนะครับผม มากินข้าวแซ่บๆกับช่างกวางแซ่บสะเดิด กับแกงหอยขมใบชะพลูครับผม คำใหญ่ๆ พี่น้อง เมนูบ้านๆ แซ่บๆ พี่น้อง แกงหอยขมนะครับผม ครับผมพี่น้อง สำหรับเมนูแซ่บสะเดิดมื้อนี้ครับ เบิดอีกแล้วครับผม ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ช่างกวางแซ่บสะเดิดคือเก่าเด้อครับผม สำหรับมื้อนี้ช่างกวางกับเมนูแซ่บสะเดิดก็ต้องขอตัวลาไปแล้วครับผม พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ